พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ แต่ยุคเนี้ยต้องใส่อารมณ์นะ ไม่งั้นขายของไม่ได้ เคยสงสัยไหมว่าทำไมหลาย ๆ อย่างราคาสูง แต่คนยังแห่กันซื้อ ทั้ง ๆ ที่ฟังก์ชันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากของที่ถูกกว่าเลย เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะสินค้าแพงกว่าอย่างเดียว แต่เพราะสินค้านั้นใส่อารมณ์ลงไปในแบรนด์ด้วย ยุคเนี้ยถ้าแบรนด์คุณไม่มีอารมณ์ บอกเลยว่ายอดขายอาจจะไม่พุ่งเท่าที่คิด ในยุคปัจจุบันผู้บริโภคไม่ได้ซื้อสินค้าแค่เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานอีกต่อไป พวกเขามองหาความรู้สึกคุณค่าและความเชื่อมโยงทางจิตใจ ที่แบรนด์สามารถมอบให้ได้ นี่แหละคือหัวใจของ emotional branding ยกตัวอย่างง่ายๆ เราไม่ได้ซื้อ iPhone เพื่อโทรเข้าโทรออก แต่เราซื้อความรู้สึกว่าเราคือส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือการซื้อโรเล็กซ์ไม่ได้ซื้อมาเพื่อแค่ดูเวลา แต่ต้องการตะโกนให้โลกรู้ว่า ฉันประสบความสำเร็จนะ เห็นไหมครับว่านี่ไม่ใช่แค่สินค้าธรรมดา แต่มันคืออารมณ์ที่แบรนด์มอบให้ แล้วเราจะเอา emotional branding มาใช้กับธุรกิจของเรายังไง อย่างแรกเลยฮะ สร้างตัวตนที่ชัดเจนครับ ก็คือ brand identity ใครๆก็รู้ว่า Nike เนี่ยคือแบรนด์ที่บอกให้เรามุ่งมั่น และ Apple คือแบรนด์ที่สร้างแรงบันดาลใจเทคโนโลยี แต่คำถามคือแล้วแบรนด์คุณล่ะ คนจำคุณว่าอะไร 2 คือใส่ใจคุณค่าทางจิตใจ emotional value ลองหาจุดที่แบรนด์คุณเชื่อมโยงกับผู้บริโภค เช่น สร้างความภูมิใจ ความอบอุ่น หรือแม้แต่แรงบันดาลใจ นั่นแหละสิ่งที่ทำให้คนจดจำคุณ เล่าเรื่องราวให้คนอิน หรือ storytelling แบรนด์ที่เล่าเรื่องราวดีๆ จะเข้าไปอยู่ในใจคนได้ง่ายๆ เช่น โฆษณาที่เล่าเรื่องครอบครัว เล่าเรื่องความสำเร็จ หรือการต่อสู้เพื่อความฝัน ลองถามตัวเองดูสิครับว่าแบรนด์คุณมีเรื่องอะไรให้เล่า 4 คือความภักดี brand loyalty เมื่อคุณเข้าใจลูกค้าและเขารู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยเหมาะกับฉัน เขาจะกลับมาหาคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะขึ้นราคาไปแพงเท่าไหร่ก็ตาม ในยุคที่การขายไม่ได้ใช้แค่เหตุผล แต่ใช้อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อน ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ปัง อย่าลืมใส่อารมณ์ให้แบรนด์คุณด้วย emotional branding นะครับ แล้วคุณจะพบว่าการปิดการขายไม่ได้ยากอย่างที่คิด อย่าลืมนะครับ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ แต่ยุคนี้พี่ต้องใส่อารมณ์แล้วนะครับ